สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ มื้อนี้ดอกดินมาให้ผู้เฒ่านะครับผูกแขนให้โยกลางสี่แยก นะครับ กลางสี่แยกนะครับในหมู่บ้านนี่แหละครับ กลางหมู่บ้านพร้อม นำไฟสีแดงไปให้ผู้เฒ่า นะครับแม่หม้ายเพิ่นได้ผูกคอต่อแขนให้เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับนี่เป็นความเชื่อนะครับแต่ละหมู่บ้านนะครับของคนอีสานบ้านเฮา นะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์นะครับ ผู้ชายในหมู่บ้าน นะครับเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ ล้ม นะครับหรือว่าไป เสียไปนั่นแหละครับ ก็เลยได้ มีพิธีนะครับในการ ผูกแขนให้กับผู้ชายพ่อบ้าน นะครับ บ่ว่าแต่สิเป็นพ่อบ้านอายุหลายอายุน้อยหรือว่าคนหนุ่ม นะครับ เด็กผู้ชายก็แล้วแต่นะครับเพิ่นอยากผูกเพิ่นก็มาผูกนะครับสำหรับเด็กๆนะครับ ส่วนนะครับพ่อบ้านพ่อเฮือนนั้นก็มาแทบจะทุกหลังคาเรือนนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ มาขอพร นะครับจากแม่หม้ายนะครับ ทั้ง เก้าท่าน นะครับที่ เตรียมเก้าอี้มาจัดไว้นะครับกลางสี่แยก แล้วก็ทำพิธีผูกแขนให้กับ พ่อบ้านพ่อเฮือนนะครับทุกๆหลังคาเรือนเพื่อเป็นสิริมงคลเป็นขวัญกำลังใจนะครับดอกดินเองก็มาขอพรนะครับ จาก แม่ใหญ่ นะครับ ทุกๆคนนะครับ พ่อบ้านนะครับ ดอกดิน ตามที่เมืองแล้วก็น่าจะมาครบทุกหลังคาเรือนหรือว่า ผู้เพิ่นที่มีธุระปะปังออกไปทางอื่นเท่านั้นที่เพิ่นบ่ได้มานะครับเฮาก็มาขอพรเพิ่นนะครับนำฝ้ายแดงมาพร้อมนะครับทำพิธีอยู่กลางสี่แยกแล้วก็ให้ นะครับ บรรดาแม่ใหญ่นะครับผู้ที่ มีอายุสูงจักหน่อยนะครับหกสิบปีขึ้นไปนะครับก็ให้เพิ่นทำพิธี ผูกคอต่อแขนนะครับอำนวยอวยพรให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงอย่าให้เจ็บอย่าให้ไข้ นะครับเพื่อเป็นความกำลังใจให้กับผู้ชายในหมู่บ้านทุกคนนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นภาพบรรยากาศนะครับที่ดอกดินนำมาฝากนะครับนี่เป็นความเชื่อแต่ละท้องถิ่นแต่ละหมู่บ้านนะครับ เพื่อนๆชมอยู่ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยกันแล้วกันนะครับ บ่เสียหลายครับ เฮาบ่ได้เสียเงินเสียทองหยังดอกครับ ก็แล้วแต่ผู้ใดนะครับที่ อยากสมนาคุณนะครับให้กับ ผู้สูงอายุที่มาผูกคอต่อแขนให้โดยเฉพาะเพิ่น เป็น อ่าแม่หม้ายนะครับ สามีก็ล้มหายตายจากไป ก็ได้ไปเชิญเพิ่นนะครับ มาผูกแขนให้กับพ่อบ้านพ่อเฮือนนะครับ คนหนุ่ม นะครับ หรือว่า เด็กหนุ่มเออจั่งซี้ก็มีนะครับ เด็กนักเรียนก็มีนะครับ จะเน้นไปทางผู้ชายหลายกว่านะครับ ก็นำฝ้ายแดงไปผูก ให้เพิ่นผูกแขนให้นะครับ เอา นี่แหละครับ เมื่อ เฮามีจิตศรัทธาแนวใด มีความเชื่อแนวใดนะครับ เฮาก็ทำตามไปนะครับ เชื่อหรือบ่เชื่อ เฮาก็บ่ได้ไปลบหลู่นะครับ สิ่งที่เฮามองบ่เห็น เฮาก็บ่ได้ลบหลู่ เฮาก็ทำตามฮีตตามคอง ตามที่ผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดไปนะครับ อ่า พี่น้องเมืองก็ คงสิบ่แตกต่างกันหลายนะครับ เมื่อมีเหตุเพศภัยเกิดในหมู่บ้านนะครับ เฮาเมืองแล้วมันผิดปกติ แต่ว่านะครับ เฮาก็ต้องมีเหตุมีผลนะครับ มองหลายแง่หลายมุมเอาก็แล้วกันเด้อเพื่อนๆนะครับ เป็นข้อพิจารณาหรือว่าพิจารณาเมืองว่า สิ่งที่เฮาเฮ็ดเฮาทำนี้นะครับ บ่ได้สร้างความเดือดร้อนแนวใดนะครับ บ่ได้ เสียสตุ้งสตางค์แนวใด กลับได้ขวัญกำลังใจ ได้พรอันดีอันงามจาก นะครับ คุณยายนะครับ เอ่อ แม่ใหญ่ทุกๆคนที่เพิ่น นะครับ มานั่งผูกแขนให้เฮานะครับ เพิ่นก็เจ็บขาปวดแข้งคือกันนั่นละครับ แต่เพื่อว่า อืม อยากให้ลูกให้หลานนะครับ พ้นจากเหตุเพศภัยตามความเชื่อนะครับ เพิ่นก็ มาผูกคอต่อแขนให้ อำนวยอวยชัยให้เป็นสิริมงคลนะครับ อ่า คนที่ ได้ผูกแขนโดยฝ้ายแดงนะครับ ก็มีจิตใจที่ อ่า เชื่อมั่นขึ้นนะครับ อันนั้นก็เป็นเหตุ อีกเหตุผลหนึ่งนะครับ อ่า เมื่อเฮ็ดแล้ว มีความ ดีใจ นะครับ เสริมสร้างพลังใจ เฮาก็เฮ็ดไปละครับ ดอกดินก็ผูกเช่นกันนะครับ นี่โดยฝ้ายแดง ไปขอพรจากเพิ่น เฮาก็ได้รับพรที่เพิ่นอำนวยอวยชัยให้